ตัวเขาไปโคตรถูกมั้งวะ
ยิ้มจัดให้เต็มแก้วเลย
จ้า
แต่ว่าปูตาหู ไปดึงก็ต้องจำได้แล้วเลขศูนย์ถึงเลขเก่าไหม
อืม
อืม
เขาเขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก่าละ
เขียนศูนย์ถึงเก้า
จ้า
แมนอยู่ปูแมนอยู่เลขศูนย์กับเลขสอง
แม่วะ
จ้า
แมนครับ
เอากับแม่ก็ผู้ใดเขียนพอ
จ้าศูนย์ถึงเก้าแล้วปู
เลขศูนย์ถึงเลขเก่านะแม่ตู้เอพีเอ็ม เมื่อนี้พอกันเลยไปเงาอีนั่งว่า พอไปกดเงินก่อนว่าค่ะใช้บุญใช้บุญเขาโอนเงินมากไม่พอ ไปกดแบบ ไปกดเลขหกตัวไม่พอบ่ให้บอกไผ่ว่าค่ะ บอกไผ่พอได้ บันไดแท้โอ้ความรัก ความรักอือหรือว่าอือว่างกองก่อน
จ้าปู
บอกไผ่ไม่ได้มั้ง
จ้าหันบอกเขาสิลากด
เออเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะ
จ้า
เขาเรียงไว้เลิกเลยเออเรียกว่าหาครับ
รหัสลับมันบ่ปูนี่
พ่อเขาเลยว่าขั้นผู้ใดหูจักมาเขากดเอาเงินได้เงินไม่ตู้นะ
แม่นจ้ะปู
พ่อฉันว่า อีนั่งด่าว่าโอ้ถือผ้าไปฝากว่าจัง ไปฝากพ่อหามบอกไผรักข้าจะทันก็ไหลรั่วโอ้ว่าทัน ไม่แม่ความเขาตัวละ อีนังนะช้าก็ไปกดเออตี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 ว่ากัน ไหลรั่วลงมา
อืม
ดีป่ามึง ปูตากับมือปึกขากับปูที่ผักขาว จากปากแล้ว ปึกขาว่า เอาเอาสมบัติเข้าไปไว้ในตู้ว่าว่าท่าน ไม่รหัสลับเลยว่าไม่ไพ่คงจากเลยว่าท่านว่า ว่าที่ปูที่ผักขาวว่าปลอดภัยว่าเราว่าท่าน ปูตาก็เลยตอบว่าปลอดภัยปลอดภัยไม่มีปัญหาเพราะว่ารหัสรัก เออ ให้หู้แต่คนรู้ใจไปทั้งขีดนะ
เออนาน
เนาะ
จ้า
รู้ใจเชื่อใจได้นะที่บอกมา
จ้า
แต่ว่ามันเป็นความลับเรื่องทางปากเรื่อง
จ้า
ตามได้หกตัว แต่ว่าอันที่แน่ๆไปถึงถึงเก่า
อืม
เขาให้เลือกเอาเลยไม่หกตัว ให้เลือกเอา เรียกเรื่องกับว่าได้ว่าทานเขาว่าห้ามให้เรื่องแล้วอีพอว่าทาน ว่าให้เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เขาว่าให้ทับกัน พ่อก็เลยไปเรียกเบิ่ง พ่อก็ใช้แว่นตาจังที ไปง่ายมึงว่ะ บ้าคือเราเลยว่ะ เมื่อเจอดูเบิ่งดู เบิ่งดู
อืม
เออ เลขศูนย์ถึงเลขเก้านะมือเจอคือเลย
อืมจ้ะ
เขาก็เลยให้พ่อไปกด เขาว่าห้ามเรียงนะพ่อจำได้ไหมว่า ว่าเลี้ยงกับว่าเลี้ยงเอาง่ายได้ว่า เอาเป่าได้บ่พ่อก็เลยว่าได้เขาก็เลยว่า เอาเป่าพ่อก็เลยว่า เอาห้า ทีทีพ่อว่าโตทั้งหนามันหาทีที
จ้ะ
โตทั้งท้ายมันจังเก่าง่ายเพราะว่าเอาห้าทีที หนึ่งศูนย์เก้าพ่อว่า
อืม
ห้าทีทีหนึ่งศูนย์เก้า อืม เออ รหัสนี่มีรหัสพ่อวะ รหัส เอ ที เอ็ม ปู่ตาเนาะได้บอกไผเรา
จ้ะ
ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าเขาว่าขั้นค้นหูจักเข้าไปกดได้เมื่อ ได้เมื่อทุกคนว่าท่านอืม จ้างเก่งบ่อึ้งนั่งก็ขอ
จ้ะ
เคยมีบ่ เคยเคยเป็นบ่
จ้ะ
เขาว่าอีร่างหลาว่าเขาเอื้อมว่าบัตร เอ ที เอ็ม กด งามไหนได้งามนั้นว่าท่านว่าเมาก็กดได้ถ้าถูกรหัสว่าท่าน พอเมาแห่งความจำดีได้ ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้า คืองานเนาะ
ได้โบกยังไงเรามาโอ้ดูตัว
ป้าคือมวนครับแท้ ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าว่าท่าน จังไรเลยหกตัวมา
จ้ะ
จำไว้เฉยความจำมันยัง เก่งมา
เก่งครับ
จ้ะ
เก่งไม่เราพอจำได้มั้ย ได้โบก จัง อีนั่งกับกายว่าพอเงยมองว่าค่ะบอกแม่คู่มาเงยมองเด็กแม่มองขางรางว่าท่าน มีมองขางรางพอกระเริ่มเป็นหนักบึงสาวก็ฉัด
อืม
สาวกระฉัดอาหารมีเก้าอย่าง
จ้ะ
ก็เลยว่าสาวกระฉัดกับเก้าอย่าง มีมองขางราง
จ้ะ
บ้านนี้มีมองขางบนมั้ง เออจังมันมีมองรางหมองเนาะ
อืม
ร่างว่าจำรหัสเอที่เอวทอยพอได้แล้วอีรังราคาพาโชค
จ้ะปู่
เขียนไว้ให้พอเราเริ่มหารังเถื่อ หันหันเมา ว่าเป็นหนังหันเข้าเมาหามันลืม เขียนไว้ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าว่าช้า ว่านะ จำงานอยู่เลยเนาะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าถามว่าไม่เลยครบตัวนี่เงินว่าออกนะ
จ้า
บ่ไหลออกนะ จำรหัสผิดกับบ่ได้ปะ ไป หูจักว่ามันดีจังคือพ่อเอาไปฝากได้หมดเลย เลขศูนย์ถึงเลขเก้า
อืม
แปลว่าว่าไม่เลขผิดนี่
จ้า
แปลกบ่ คือว่าไม่เลขผิดคือนั่งกองก่อน มันไม่แต่ศูนย์ถึงเก้าเขาว่า
จ้า
เขาให้เลือกเอา พ่อกะเลือกเอาหน้ามันงานเนาะ เอาห้าสี่สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า งามบ่เลยงามบ่
จ้า
งามเลยคันบ่เมาบ่เปิดเผยนะ ทุกใจเลยมือเลยเป็นโชคเล็ก เอ้ยมาแถบค่ะ แกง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  ครับ ครับ บาทนี่พักหนอกกับไม่รัก
จ้า
อืมครับผม
พักหนอกเกลียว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 พัน นำความความความมา บาทนี่ก้อยเด้อบาทเขาบ่เอิ้นก้อยเขาเอิ้นฟักหลางเนาะ
จ้า
พ่อกันน้อง บาท ให้กับผักหนอกเข้าขาดูนะ
จ้า
เพียงอย่างเดียว ว่าไม่ใบบักกอกเขา เนาะ
มีแต่อันบักกอก
คงจักใบบักกอกบ่
จ้า จ้าลืมกิน
อย่าลืมดูหลายเด้อ
กินใบบักตูมไปก่อนปู่
เออใบบักกอกที่โถงโถงมาไหม
จ้า
เท่รู้นะ เออวางบ้านรำได้เหมือนอีกแล้ว นิมนต์ข้างล่างแล้วก็นิมนต์ข้างบนนะลูกนะ
จ้า
เออ เอามือนี่ให้ลูกให้ร้านไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมาน ให้ลูกร้านไม่โชคได้กินราบอ้าวคักแน่วะ
ค่ะ
โชคดีกินแล้ว
ได้กินราบพร้อมร้านมือเห็นบ่เห็นบ่ได้กินราบพร้อมมือ
ค่ะ จ้า ได้กินแท้ปู่ลงไป
เอออารมณ์ดีร้าย
อารมณ์ดีครับคุณว่าปูมาเนี่ย
อารมณ์ดีมีความสุขคุณนะ
โอ้
ขาคือห่างถูกด่าห้วยห้วยคนร้าน
ปู่ มื้อนี้ลูกขี่มาแล้วได้คันเก่า
ก็เห็นแล้ว มีรังบ้านบ่กะเจ้าบ้ากว่าหนังบ้า
<laughs>
เห็นแล้วเห็นหน้าโคโบขึ้นมากเลย รอบข้างอีเหลียงเถา เนาะ อีเหลียงเถา อีเหลียงเถาเว้ยเก้าหา เนาะ
จ้า
มึงรังบ้านอยู่นะ
จ้า
บ่มันเราเรียนร้ายของแท้อยู่นะ อันนั้นเอาของแท้เมื่อเราพอมา เอาว่าเขาเป็นเลขเขาก็เขียนว่าแท้มันไม่
ครับผม
มาบอกค่ะ
จ้า
เออห้าสี่สี่หนึ่งทุกเก้ากับของแท้นะ
โอ้ปู่ก็จำดีแต่มื้อนี้ <chuckles>
เออคันว่ามีรหัสนี่มาคือเอาเงินออกจากตู้ได้เลย
โอ้ครับผม
แปลว่าทำรับวันที่สิบหก พ่อต้องเลยไปกดนี่
ครับ
จ้า
ข้าจำทางว่าออกแล้ว รหัสรัก บัตรเอคือเอวพ่อพกเองนะ อีร่างหราว่าพ่อเฮ็ดเองหมดว่าค่ะ รหัสพ่อกับเลือกเองหมดว่าค่ะ พกบัตรพ่อกับพกเองว่าบ่กดหายว่าค่ะ ของไผ่ของบ้านว่าค่ะ
ครับผม
บาทนี่ ย่างจำเป็นเลยจังถือไปกดเอาละ
จ้า
ลูกหลานแอวหลายไม่ต้องพูดทุกๆหนักหนัก เขากับว่าไม่อีพอว่าทำเขาถือกึ่งกอกหมอกับว่าไม่ อยากแก้จักโบกกับว่าไรว่าทำกูอยากไปลูกเล่าปูตาเลยว่าทำฝังมาแก่นะ กูอยากไปกินงานอีพอแล้วกูอยากไปแก้จักโบกแล้วก็สิแท้ว่า
อืม
อยากแก้เกินกับว่าไม่นะลูกนะ
จ้า
เดี๋ยววันที่สิบหกเอาอย่างนี้ได้ไหม
จ้าปู่
พ่อจะไปกด รหัส เอ ที เอ็ม ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้า เนาะจำได้วะ
จำได้จ้ะปู่
หกตัวเลย
จ้า
แม่ พ่อก็จำแม่นเลยเฮ้ยพ่อเท่าเท่า จำแม่นคือหนังมา
ตัวทั้งไทยว่าตีลังกาตัวปู่
No โอ้ยยืมเออยืมยืมเออยืม
สี่หนึ่ง
นี่แหละเขาว่าโชคใครโชคมัน เนาะ
ครับ
เอ้าพ่อระวังหกหน่อยเอามาชิมสิ อ๋ออุตส่าห์ว่าคู่นั้นเนี่ย
<chuckles>
เนาะ ห้าสี่สี่ หนึ่งศูนย์เก้า รหัสเอที่เอ็มนะ
ครับผม
วันที่สิบหก พ่อจะไปกดมาแจกลูกลูกหลานหลานเนาะ แต่ว่าถึงไปเบิ้งทุกแบบให้ตู่มันก็ บรรจุได้หลายพอ ถึงไปเช็คเบิ้งว่าที่เช็คหกนี่
ครับ
เช็คเบิ้ง ให้ลูกร้านว่ามันถึงได้คบกันว่าตู้นึงมันบรรจุได้เท่าไหร่ไหมวะ
ครับ
บรรจุได้เงินจากบาทเดี๋ยวพ่อถึงไปขึ้นแต่ละหน้าเบิ้ง แต่คือแม่แม่ หาเรื่องบัตรเอที่เอ็มไม่ขาด ถ้าเรื่องบัตรเอที่เอ็มโกงเงินจังไดขาบ่ออกแม่บอก
ครับ
นี่แหละเขาว่าโชคใครโชคมัน เนาะ
ครับ
เอ้าพ่อระวังหกหน่อยเอามาชิมสิ อ๋ออุตส่าห์ว่าคู่นั้นเนี่ย เนาะ ห้าสี่สี่ หนึ่งศูนย์เก้า รหัสเอที่เอ็มนะ
ครับผม
วันที่สิบหกพ่อจะไปกดมาแจกลูกลูกหลานนะเนาะแต่ว่าถึงไปเบิ้งก็แบบให้ตู่มันก็บรรจุได้หลายบ่ถึงไปเช็คเบิ้งวันที่สิบหกนี่
ครับ
เช็คเบิ้งให้ลูกหลานว่ามันถึงได้คบกันว่าตรงนี้มันบรรจุได้เท่าไหร่ไหมวะ
ครับ
บรรจุได้เงินจากบาทเดี๋ยวพ่อสิไปขึ้นแต่ละหน้าเบิ้งไปคือแม่แม่หาเรื่องบัตรเอที่เอ็มไม่ขาดถ้าเรื่องบัตรเอที่เอ็มโกงเงินจังไดขาบ่ออกแม่บอก
ครับ
จ้ะปู่
ยืมกันบ่ได้ได้บัตรเอที่เอ็มของไผของบ้านนะบอกว่า
ครับผม
พอเมาเราก็คือหกแล้วหรือว่าอ้าวมันว่าหกหรอกหวานพักหวานไงอีกเลยหวานช่วยช่วยอีกเลยเออกินข้าวเองคือน้ำบักข้าวรองพ่อไม่หลายรายการเนาะได้กินอิ่มได้กินเต็มแล้วแล้วลูกหลานแล้วบ่า
ครับ
ได้โชคได้ทั้งโชคได้กินทั้งราบบ่าคักแน่วะบ้านที่ถือของบ้านที่ถือของแล้วพ่อจะไปโกงทั้งนะเดี๋ยวจะให้ติ๊กทุกคน
ครับผม
จำได้เนาะห้าสี่สี่เนาะ
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าเรียบร้อยโอเคเลยเป๊ะว่าพอจำได้ไหมรหัสจำได้ไหมแล้วลูกเราเพราะว่ามันไก่มือไก่เว้งแล้วพอต้องไปซื้อบัตรใหม่เพื่อว่าไปเบิกเอาบ่ได้ไปกดเอาอยู่ตู้เลยมาจับเอาง่ายที่มากกว่า กดหกทุ่มก็ได้ด้วยพอกดแต่เท่าก็ได้พ่อไปยืนเมืองใดอีหรือได้ง่ายได้เมื่อมือเมื่อเป็นเนาะพ่อไปฝากมือนี้ถามว่าไปกดมือนี้ก็ได้มือนี้เลยเด้อโหจักวะ
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าพอเฮ็ดบัตรใบเราดิไปกดมือนี้ได้มือนี้แล้ว
จ้ะ
บ่เชื่อเดี๋ยวไปกดร่องเบิ่งก็ได้ให้อีรังราช้าไปกดแต่ว่าพอบ่ไว้ใจใครพอไปกดเอง
อืม
เนาะบัตรอยู่กับพ่อแต่พาพ่อไปเฉยๆนะเนาะ
จ้ะ
บ่ให้เชื่อใจใครแล้วบัตรตัวเองจำไว้แล้วห้ามให้คนถือเข้าใจบ่
จ้ะ
เลขรหัสหกตัวของใครของมันให้จำไว้ในใจเขาว่าให้จำไว้ในใจเอาไปเอาไปดื่มเอาไป
ครับ
หิวรากไปไม่พออย่างนี้ว่าการแบบยักษ์เอกว่าหิวข่าว
ปูปูเนี่ยปู
เอา ไม่รักอีกว่ะ
ถูกต้องอัน
สาธุเจ้าค่ะ
ถูก
ลูกเอาไว้หลายแล้วนะปู่
ว่าถูก ว่าอยากว่าให้คือคือได้ เก้าถูก อีนางนางเราจำได้บอกได้ที่เดียว
จำได้แล้วปู่
แม่บอกว่า เขา บอกเมาบอกว่าใครฟัง
บ่มาเอาบอกบ่ปู่
มึงได้อารมณ์แล้ว
อย่าตัวเด้อปู่เมาแล้ว
ว่าตัวไป ได้ค่ะ เข้าถูก บาทนี้ อันเพิ่มเพิ่มไว้บอก
ครับ
อันเพิ่มเพิ่มไว้บอก
ครับ
อยากได้ถามตัว ได้ถามตัว เขาว่า ขั้นเก้าสามหาออกได้บ่บ่ได้ ขั้นหาสามเก้าออกได้บ่ได้ ขั้นสามหาเก้าออกได้
สามห้าเก้าครับผม
เออ สามห้าเก้าออกได้กับเก้าถูก
ออกได้
เจ้าขา
จ้าปู่
ร้อง
สาธุสาธุครับปู่
เอออ่ะหายไม่ถูกไม่รักแล้วแล้วไปกินราบถ้าว่า
ครับ
เอาเขาไม่รัก
ครับผม
คือไปฟ้อนเกี่ยวกันยกขุนเขาคงเขาไปเปิดเพลงหายไปเลยกำลังได้
บ่เมา
จ้า
อารมณ์พวกเราแล้วแล้ว
บ่ บ่เมาบ่บอกเนาะปู่เนาะ
ไปเปิดกรอบหน้ารักหวาน ว้ามวนหลาย
ครับครับเดี๋ยว
บักเพียงเอกไปขายแบบนี้
พี่เอกไป
เดี๋ยว
คือไปเต้นที่ห้องม่วง
ครับเดี๋ยวบอกใจเปิดให้ปู่
จ้า
เออกำลังม่วน ถ้าไม่รัก
ครับผม
จ้าปู่